รวมสาเหตุที่คนทำ TikTok แล้วไปไม่รอดไปไม่ถึงไหนเพราะอะไรลองมาฟังคลิปนี้ครับ คลิปนี้นะครับผมจะรวมสาเหตุหลายๆสาเหตุที่เจอมานะ ว่าหลายคนทำไมทำ TikTok แล้วไม่ปังเหมือนคนอื่นเขาลองมาฟังกันผมจะพูดในฐานะคนที่สอนตั้งแต่ระดับเริ่มต้นเลยนะ ตั้งแต่ปักตะกร้าเป็นยันคนที่แบบว่าได้ค่าคอมเยอะๆเนี่ยผมก็สอนมาแล้วความยากง่ายในการสอนมันก็ต่างกันจะมาพูดให้ฟัง แล้วล่าสุดครับนี่ขอขิงหน่อยช่วงนี้นี่ผมมีคอร์สออฟไลน์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คนลง 80 กว่าคนจริงๆจะรับ 60 แต่มาจากไหนไม่รู้ 80 กว่าคนโดยประมาณ ก็มีหลากหลายในการอันนั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังมีทั้งคนปังคนไม่ปังอะไรอย่างเงี้ยอันที่หนึ่งเลยนะ คนส่วนใหญ่ยึดถือความ perfect ที่ผมไปสอนมานะ คนส่วนใหญ่ยึดถือความ perfect ความ perfect คืออะไรอ้าวถ่ายคลิป ถ่ายปุ๊บ สวัสดีครับวันนี้ผมมารีวิวปุ๊บพูดผิดหน่อย ตัดลบทิ้งตัดลบทิ้งทั้งวันได้3คลิปอัพไปได้10วิวเนี่ยเราไปยึดถือความ perfect มากเกินไป สำหรับผมนะ ครั้งแรก คุณ ไม่ได้ครั้งแรกหรอกเวลาถ่ายคุณถ่ายไป TikTok เอาปากกามาจด เอาปากกามาจด มีอยู่3อย่าง ที่ทำให้คุณไปได้รอดไปได้ตลอดคืออันที่1อย่าผิดกฎ อันที่2ให้ ทำให้หลากหลายอันที่3ทำอย่าต่อเนื่องแค่3อย่างนี้พอ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าไอ้3อย่างนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังตอนท้ายอันแรกก่อนเราไปยึดถือความ perfect ตอนนี้ผมเขาเรียกว่าอะไรนะ ล้างสมองคนมาเรียนเรียบร้อยแล้วคุณไม่ต้องยึดถึงความ perfect อะไรมากเกิน คุณทำไปเถอะยึดแค่3หลักนี้3อย่างนี้ ก็มี feedback กลับมาโอเคมากเลยนะว่าเอ้ยลองทำตามผมแนะนำแล้ว ลองทิ้งอะไรที่เคยทำไปแล้วก็ทำแบบว่าแค่ถ่ายๆไปไม่ต้องคิดอะไรมากก็ทำให้เรามียอดได้เนี่ยอันที่1ยึดความ perfect มากเกินไปอันที่2เชื่อโค้ชมากเกินไป ในที่เนี้ยสังเกตปะผมจะพูด จะไม่ได้แบบว่า แสนแสนล้านล้านอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราไปเชื่อโค้ชมากเกินไปเริ่มสังเกตปะ โค้ชพวกเนี้ยคุณควรออกห่างไว้ก็ดีนะ ประมาณว่าใช้ความอยากได้ของคนมาดึงดูดอย่างเช่น แล้วก็มากึ่งๆ overclaim ด้วยอันเนี้ย ไม่ได้ว่าใครนะแต่การที่แบบว่าทำอย่างเงี้ยมันทำให้หลายคนเดินผิดทางเช่น ค่าคอม ผมจะทำให้คุณได้ค่าคอม 10,000 ใน 7 วันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งในความเป็นจริงมันทำไม่ได้หรอก เพราะว่าตัวแปรมันมีหลากหลายมาก ตัวแปรมันมีหลากหลายมาก แล้วมันก็จะมี คือมันไม่ได้มันเป็นตั้งแต่ในหน้า TikTok นะ มันเป็นตั้งแต่สมัยยิงแอด ประมาณว่าแบบมันจะมีโค้ชหลายประเภทมากเลย ผมก็จะแบบคนจะไม่ค่อยมาเรียนหรอก เพราะว่าปากดีไง มันก็จะมีโค้ชที่แบบว่าเนี่ยใช้เรื่องของเงินเข้ามา lead คน แล้วก็คนอาจจะมาเรียนเขาสัก 1,000 คนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็ประสบความสำเร็จสัก10 คน 5 คน แล้วก็เอามายกตัวอย่างให้ดู แบบว่า โอ้โห นี่เขาเรียนตามฉันนะ นี่นักเรียน ปิดยอด 7 วันได้แสนอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งก็แบบเริ่มจากศูนย์ พวกเนี้ยมันเป็นคำโฆษณา อย่างเช่นเรื่องเริ่มจากศูนย์น่ะ ผมให้คุณไปคิดตามนะ มันไม่มีจริงหรอก มันมีบางคนบอกว่าเริ่มจากศูนย์ แต่จริงๆไม่จากศูนย์หรอก แม่งขายของออนไลน์มาก่อน คือถ้าเกิด <laughs> ขายของออนไลน์มาก่อนนี่ ถามว่า TikTok เริ่มจากศูนย์ไหม ไม่เริ่มอะ เพราะว่าคุณขายของออนไลน์คุณก็ต้องมีประสบการณ์ทำการคอนเทนต์มากกว่าคนอื่น อะไรประมาณนี้ ถูกปะ มันไม่เริ่มจากศูนย์หรอก เอาจริงๆนะ เริ่มจากศูนย์ต้องแบบว่าคนที่แบบว่าไม่เคยทำอะไรมาเลยอะ แล้วแบบ <laughs> มีที่ผมมาเรียนนะ แบบไม่เคยทำอะไรมาเลย ไม่เคยขาย แล้วแบบจับพลัดจับผลูมาไปเชื่อม seller ทิ้งไว้ แล้วก็ไม่ได้ทำ แล้วก็ตอนนี้เขาก็กลับมาทำอย่างนั้นน่ะ ถือว่าเริ่มจากศูนย์ คือชีวิตนี้ฉันไม่เคยทำอะไร แล้วแบบตามกระแสไง เห็นเขาเคยทำในหน้าก็เคยทำมา แล้วก็เชื่อม seller ทิ้งไว้ <laughs> แล้วก็ไม่ได้ทำ แล้วจนเขาแบบมาเรียนแล้วมาเรียนเพื่อหาแรงบันดาลใจ เพื่อที่จะมาทำอีก ในเดือนหน้าเนี่ยผมก็จะปั้นช่องใหม่ เป็นเพื่อนกับคนที่มาเรียน ปั้นช่องใหม่เป็นเพื่อนกับคนที่มาเรียน ว่าลองดูดิว่าปั้นช่องใหม่เดือนหน้ามันจะรอดไหม แต่ผมเชื่อม seller นะ คนที่มาเรียนก็มีตะกร้ากันหมดแล้ว ในวันเนี้ยผมบอกเลยนะ ถ้าเกิดคุณยังไม่มีตะกร้า ผมก็ไม่มีปัญญาที่จะบอกว่าทำยังไงให้คนตามครบพัน เพราะว่าผมก็เชื่อม seller แต่ถ้าเกิดคุณเคยมีตะกร้าอยู่แล้ว แล้วแบบไม่ได้ทำหรือยังไม่ปัง อย่างเงี้ยมาเรียนด้วยกันได้อยู่ มาต่อ เนี่ย ไอ้คำคนส่วนใหญ่อะไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าคำโฆษณาของโค้ชเริ่มจากศูนย์มันไม่มีจริงหรอก อย่างผมก็ไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะ เอาจริงๆ เพราะว่าผมก็ <laughs> ประสบการณ์ขายออนไลน์ 4 ปีมากกว่า 20 ล้าน มันก็มีประสบการณ์ในการทำคลิปในการอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอามาพูดให้ฟัง แต่มันก็ค่าคอมก็ <laughs> ค่าคอมเดือนนี้เหรอเอาจริงๆนะ 30,000 กว่าเพราะว่าเดือนเนี้ยผมไม่ได้ทำอะไรเลย จ้างเด็กถ่ายแทบจะทุกคลิปอะแล้วแถมคลิปมียังไม่ได้ทำอีกตั้งเยอะเดี๋ยวว่างๆจะเอาคลิปมาขายดีกว่าว่าคลิปละ10 บาท เอาคลิปมาขายคลิปละ10 บาทรับฝากถ่ายคลิปรับฝากถ่าย footage ไหมเดี๋ยวเอา footage อะไรมาขายดีกว่าว่ะเปิดธุรกิจรับคือของฟรีเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวผมจะแบบว่าให้เด็กมาถ่าย footage ไว้เนาะ ถ่าย footage ไว้ เอาแบบ footage ชั่วโมงละเท่าไหร่ดีนะ footage ชั่วโมงละสัก300เนาะแล้วก็ list สินค้ามาแล้วก็แบบว่าเป็นสินค้าแบบคละๆกันเอามาหมุนแล้วคุณเอาไปพากย์เสียงเองความคิดดีว่ะ เดี๋ยวเด็กมาก่อนเพราะเด็กมันก็พากย์เด็กมันก็พูดแบบไม่ถูกใจเนาะเอาแบบเอามาหมุนๆแล้วก็เอาไปพากย์เสียงเองอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวใส่ green screen ให้คุณเอาไปแบบว่าใส่ background เองความคิดดีว่ะ เนี่ยเพราะว่าเดือนนี้ผมไม่ค่อยได้ทำนายหน้า เพราะว่าผมเอาเวลาไปทำคอร์สเมื่อวันที่26ที่ผ่านมาคือผมทุ่มหมดตัวเลย ทุ่มสุดตัวสุดใจและตอนเนี้ย คอร์สจบไปแล้วแต่ก็ยังไม่จบเพราะว่าผมก็ทำ คอร์สที่แบบว่าคือวันที่26มันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้คนเขาทำต่อแต่เราก็ต้องทำกันต่อไม่จบผมไม่จบ ก็ตอนเนี้ยคนที่เรียนอ่ะก็เรียนในกลุ่มแล้วก็เดี๋ยวจะมีเว็บ ให้เรียนให้เรียนกันแบบฟรีๆเลยไม่ต้องจ่ายอะไรแต่ใครไม่ได้มาเรียนก็อยากเรียนก็ทักมา เฉพาะคนที่มีหนังสือเล่มนี้เนี่ยผมก็ขายคอร์สเหมือนกันวะเนี่ยครับใครมีหนังสือเล่มนี้นะแล้วอยากเรียนผ่านเว็บเนื้อหาเดียวกับวันที่26สรุปมาให้ มีอยู่8บทก็ทักมาได้สำหรับใครมีหนังสือเล่มนี้นะทักมาในช่องทางติดต่อที่ให้ไปสำหรับใครไม่มีก็ปัก showcase ไว้ ก็เสียเวลา แต่ยังทำไม่เสร็จเลยยังทำไม่เสร็จเลยไม่รู้จะเสร็จตอนไหนอาจจะประมาณกลางๆเดือนหน้าหรืออาจจะก่อนหรืออาจจะอะไรก็ต้อง ที่ทำเป็นเว็บเพราะว่าปัญหาคือเรียนในกลุ่มแล้วแม่งเนื้อหา ใส่ไปแล้วเนื้อหาใส่ไปแล้วแล้วก็แบบว่าตรงนี้อยู่ไหนยังอะไรอยู่ไหนอะไรก็ไม่รู้หรือแม้แต่หนังสือเล่มเนี้ย แถม PDF ให้เอาไปไว้ในกลุ่มนะมันยังหากันไม่เจอบอกว่าไหนบอกว่าได้ของแถมก็มันก็อยู่ในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ เล่มนี้ เล่มนี้ไม่ใช่ ใครเนี่ยเล่มนี้ก็แถมนะเดี๋ยวเดือนใครที่แบบว่าเป็นมือใหม่นะสำคัญที่สุดคือ3ข้อแรกเดี๋ยวเดือนพฤศจิกามาพฤศจิกายัง พฤษภาเดี๋ยวเดือนพฤษภาผมจะอัปเดตเวอร์ชั่นกฎ TikTok ที่ควรรู้เดือนพฤศจิกาแล้วก็ อัปเดตแบบว่า patch อัป patch สำหรับใครที่มีเล่มนี้ก็รอรับ patch เดือน พฤษภาได้ อันนี้เป็นสำหรับมือใหม่ สำคัญสุดคือกฎคุณไม่ต้องไป AI อะไรหรอกมึงทำกฎไม่ผ่านมึงติดศูนย์ไปต่อไม่ได้แล้ว เนี่ย เห็นไหม เรื่องกฎสำคัญเรื่องกฎสำคัญกฎมันจะมีเรื่องกฎเรื่องแล้วก็อีกอันเรื่องกำลังใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หลายคนอีกอย่างนึงไปทำตามชาวบ้านเขาโดยที่ไม่ได้ดูสมรรถภาพหรือดูอะไรตัวเองยกตัวอย่างเช่น ทำไมขายของออนไลน์ผมยังอยู่รอดเพราะว่าผมทำใน ดูสารรูปตัวเองแล้วก็ดูไปหลายคนไปไม่รอดเพราะว่า ไปดูแบบว่า เคยดูป่ะอ่านหนังสือแบบพวกคนรวยๆเขียนไว้อะ ผมบอกได้เลยนะ จากประสบการณ์เป็นเจ้าของธุรกิจ FME อะไอ้พวกรวยๆ ที่มันเขียนหนังสือเอามาใช้กับเราไม่ได้หรอกเพราะว่า ในเรื่องของเงินทุนเรื่องอะไรมันต่างกันอันนั้นน่ะต่อให้เขาล้มเขาก็ล้มพูนฟู่เขามีเงินมีอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเนี่ยล้มนี่คือหมุนไม่ทันคือเจ๊ง ฉะนั้นน่ะ ผมจะพยายาม ศึกษาจาก คนที่ขายด้วยกัน เวลาผมเป็นคนที่ไม่อ่านหนังสือแต่เขียนหนังสือนะแต่ไม่อ่านหนังสือแต่ผมจะเป็นนักดูด skill ผมจะชอบพูดคุยแลกเปลี่ยนแล้วก็ดูด skill จากคนที่มาทำความรู้ด้วยกันเอามาปรับใช้กับตัวเองอันนั้นคือการเรียนรู้ที่แบบว่าเป็น the best เป็น the best สำหรับผมเลยนะ แต่เนี่ยเหมือนกัน คุณเป็นมือใหม่นะคุณควรจะ มีเล่มนี้ คุณเป็นมือใหม่คุณไม่ควรยิง ad ตอนนี้เห็นป่ะตอนนี้ฮิตกันจังเลยคอร์สยิง ad อะไรมาให้เต็มไปหมดเลยยิง ad มันไม่มีอะไรหรอกกด next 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 แล้วอยากจะบอกนะยิง ad นะคุณก่อนที่คุณจะลงเรียนนะคุณไปถามด้วยไอ้คนสอนนะผู้ติดตามช่องที่ยิงอะเท่าไหร่ยิง ad นะผู้ติดตามผมบอกได้มีผลในการยิง ad มีผลยังไงถ้าเกิดเขาบอกว่าไม่มีผลให้เขาไปสร้างช่องใหม่ <laughs> สร้างช่องใหม่ผู้ติดตาม5คนแล้วก็ยิง ad ให้ดูดิ สูตรเดียวกับที่ยิงนะยิงให้ดูดิ ผู้ติดตาม5คน บอกว่ายิงแล้วปัง ยิงดิทำคลิป มันสร้างช่องใหม่เลยแล้วก็ลองยิงดูดิว่ามันจะปังไหมมันไม่ปังเพราะว่ามันมีหลาย factor มาก จริงๆน่ะ จริงๆน่ะคอร์สที่เรียนในเว็บอะก็มียิง ad ด้วยผมไม่ทำยิง ad แยกเพราะว่าคุณจะมายิง ad ได้พื้นฐานอะไรต่างๆคุณต้องแน่น คือตอนหลังอะผมจะทำเป็นขั้นบันไดอย่างเช่นคุณจะมาลงเว็บคุณต้องมีพื้นฐานจากหนังสือเล่มนี้ก่อน เป็นแถวบ้านก็เรียกว่า upsell ก็ได้คือคุณต้องซื้อหนังสือเล่มนี้ก่อน พอซื้อหนังสือเล่มนี้คุณก็ต้องไปเรียนบนเว็บซึ่งบนเว็บมันจะเป็นอีกแบบนึงซึ่งในเว็บนั้นมันก็จะมีแบบ มียิง ad ด้วยแต่ยิง ad บอกได้เลยยิง ad ที่เขาสอนกันไม่เหมือนกับผมสอน สำคัญที่สุดพื้นฐานต้องแน่น ยิง ad มันไม่มีอะไรหรอกมันเน็กๆแต่ผมจะสอนก่อนที่ถึงจะยิง ad หัวใจจริงๆนะมันไม่ใช่การยิง ad แต่มันเป็นจุดที่ก่อนยิง ad ตรงนั้นนะสำคัญมากยิง ad มันไม่ต่างกันหรอก ผมสอนให้เด็กฝึกงานผมมายิงแม่งก็ปัง เพราะว่าหัวใจจริงๆมันอยู่ก่อนหน้านั้นแต่โค้ชเขาไม่ได้บอกไงเขาจะบอกเน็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 ก ลองให้เขา สร้างช่องยิง ad ผู้ติดตามช่อง3คนดิปังไหม ไม่ปังเพราะว่ามันมีหลาย factor นะเห็นปะ ในเราไปทำตามเห็นปะเราไปทำตามคนที่แบบว่าตัวแปรต่างกัน นึกภาพออกปะเราเป็นคนแบบไม่มีตัวตนแล้วเราไปทำตามโค้ชที่แบบว่าเขาออกหน้าเขาจำคือการออกหน้าเนี่ย ข้อดีคือมันทำให้เราขายของง่ายขึ้นถ้าเกิดคนรู้จักเรามันจะขายของง่ายขึ้น แต่คุณเพิ่งมาทำในหน้า TikTok ไม่มีใครรู้จักคุณคุณต้องขายของสไตล์คนไม่มีใครรู้จักอันนี้เป็นเรื่องจริงเพราะว่าหลายคนน่ะ แบบไปขายแบบขายคอร์สแล้วก็บอกว่าต้องออกหน้าอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆนะถ้าเกิดคุณทำออกหน้าโดยที่ไม่มีใครรู้จักนะเนี่ยสาเหตุการติดศูนย์อีกอันหนึ่งที่ผมสอนมานะคือคุณออกหน้ากล้องมากเกินไปแบบไม่มีใครรู้จักแต่นี้ไม่ได้ปักตะกร้าไงมันก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดคุณปักตะกร้าคุณออกหน้ากล้องมากเกินไปแล้วคุณไม่เข้าใจในการทำคอนเทนต์มันทำให้แบบว่าติดศูนย์ เพราะว่าคุณคิดเอาดิสมมติผมเป็นคนไม่มีใครรู้จักนะ แล้วผมแบบ นี่ คุณก็ปัดทิ้ง มันต้อง มีแบบสไตล์การแบบว่ารู้จุดรู้แนวอะไรอย่างเงี้ยในการดึงคนให้อยู่ที่ไม่ปัดทิ้งอะไรประมาณเนี้ย มาต่อ คลิปนี้พูดเรื่องอะไรวะง่วงนอนเลยเดี๋ยวจะไปลงคลิปต่อ สาเหตุที่ทำให้คนไม่ปังนะอันที่หนึ่ง ไม่รู้อันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ อันหวังพึ่งค่า ad มากเกินไปอันนี้สำคัญการที่พึ่งยิง ad มากเกินไปนะระวังตายไปเป็นเปรตยิง ad เป็นเปรตยิง ad วันๆไม่ลงคลิปจะยิงแต่ ad อันนี้สำคัญมาก ก็ นึกก่อนปึ๊บ ก็ประมาณเนี้ย <laughs> สาเหตุที่เดี๋ยวมันก็จะกลับเข้ามาใหม่แบบง่วงนอนช่วงนี้แบบไม่ได้นอนทำคอร์สแบบให้คนที่อันนั้นมาเรียนต่อ เสร็จไป1อันแล้วเพิ่งอัพอันนั้นเสร็จ เนี่ยคือสาเหตุที่ไม่ปังอะ <laughs> หลักๆเลยคือไม่เจียมกะละ <laughs> ใช้คำแบบแหลมแบบว่า ไม่เจียมกะลาหัวตัวเองเอาใช้คำนี้แล้วกันจะได้เข้าใจง่ายไม่เจียมกะลาหัวตัวเองไงเพราะว่า อย่างผมเนี่ยตอนแรกผมก็เป็นมาก่อน เราไปทำตามโค้ชไม่ปังเพราะว่าเราผู้ติดตามเท่าไหร่คุณไปคิดเอาโค้ชผู้ติดตามเท่าไหร่คุณไปคิดเอาหรือแม้แต่เป็น อันนี้พูดได้ปะวะ พูดได้ปะวะมันจะเป็นจิตวิทยาในการ เดี๋ยวเขาหาว่ากูแซะอีกว่ะ มันก็ไม่อยากอะนะ มันเป็นจิตวิทยาในการขายของโค้ชละกันนะ คุณคิดเอาละกันนะ สมมติคนมาเรียนจากผมสัก1,000 คน การทำการตลาดอะคลิปนี้จะเป็น <laughs> สาเหตุที่ไม่ปังอะเพราะว่าโค้ชทำการตลาดที่ไม่แฟร์สำหรับคนเรียนมากสักเท่าไหร่คุณไปคิดเอา สมมติ ผู้ติดตามผมสัก คนมาลงคอร์สกับผมสัก1,000 คนแล้วผมก็อาจจะแบบ เอ้ยไอ้เรื่องไอ้คนนี้มันน่าสนใจดี เรื่องไอ้คนนี้มันน่าสนใจดีว่ะแบบรับฟังความเห็นเป็นเพื่อนคุย น่าสนใจดีอยากจะดันมันแล้วผมก็ ยิงแอด <laughs> ให้มันแต่ว่าอยากจะดันสักคนหนึ่งอะสมมติคนนึงแบบ ไม่มีข้าวกินละกัน ไม่มีข้าวกินชุดเสื้อผ้าไม่มีใส่ต้องใส่ชุดนักศึกษาทั้งวันเรียนเสร็จก็ต้องใส่ชุดนักศึกษานอนอะไรอย่างเงี้ยแบบ ไม่มีตังค์กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากดันมังมึงไปทำคลิปโง่ดิไปทำคลิปโง่ๆแล้วผมก็เป็นเจ้าของแบรนด์ด้วยหรืออาจจะแบบรู้จักแบรนด์แบรนด์นึงอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเฮ้ยมึงยิง ad ให้มันหน่อยดิ ยิง ad ให้มันหน่อยเนี่ยสมมติไอ้คนนั้นนะสมมติเต้าเจี้ยวแล้วกัน เต้าเจี้ยว แบบโชว์ชีวิตน่าสงสารมากเลย ก็แบบแล้วผมรู้จักแบรนด์อาหารหมาแบรนด์อาหารหมาเฮ้ยอาหารหมา ยิงอาหารหมาให้เต้าเจี้ยวดิ พอเต้าเจี้ยวปังปุ๊บใครได้ผลประโยชน์มากอันที่หนึ่งเจ้าของแบรนด์ทำไมเจ้าของแบรนด์ได้ผลประโยชน์เพราะว่าเต้าเจี้ยวปังคล้ายๆเต้าเจี้ยวขายอาหารหมาเป็นนายหน้าขายอาหารหมา พอขายอาหารหมาพอมันปังปุ๊บใครๆก็อยากขายใครๆก็อยากขายแล้วยิ่งแบรนด์ยิง JMV Max ด้วย ใครๆก็อยากขายอาหารหมาที่เต้าเจี้ยวขายก็ไปรุมซื้อเต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยวก็ได้ค่าคอมยิ่งขึ้นไปอีกเจ้าของแบรนด์ก็ฟินขึ้นไปอีกส่วนโค้ช ผมก็ได้เคมเต้าเจี้ยว เนี่ยครับเต้าเจี้ยวมาเรียนกับผมปังเลย แล้วก็แบบตั้งเรื่องดราม่าสักหน่อยเนี่ยตอนแรกแบบ ใส่ชุดนักศึกษานอนจนแบบว่าปัง คือถ้าเกิด <laughs> เนี่ยมันเป็นประมาณเนี้ย มันเป็นประมาณเนี้ยบางครั้งอะ มันมีแบบว่ามือหรืออะไรก็แล้วแต่ชี้ว่าเอ้ยไอ้คนนี้ชีวิตมันน่าสนใจดีชี้ให้ปังปังคิดว่านะคิดว่า ไม่งั้นเรียนแบบเดียวกันมันก็ปังแทบจะทุกคนแล้วดิถูกปะ แต่จริงๆมันก็ไม่ทุกคนหรอกเพราะว่ามันมี factor อะไรหลายๆอย่างไปรถขยะมาเห็นไหม มันมี factor อะไรหลายๆอย่างที่แบบว่าอันนั้น คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันง่วงนอนหน่อยสาเหตุที่ไม่ปังนะอันที่หนึ่งก็ไปฟังเอา เราไปทำตามโค้ชไปโดนการตลาดของโค้ชอะไรหลอกหลอน สำหรับมือใหม่นะทิ้งไว้ให้ คุณ3ข้อ อะไรวะแม่งลืม ถูกกฎหลากหลายต่อเนื่องทำให้ได้มากที่สุด คำตอบมันมีแค่นี้ เพราะว่าถ้าคุณมือใหม่จริงคุณวันทำวันละ 1 ถึง 3 คลิปโอกาสโตยาก แต่ถ้าเกิดคุณทำวันละ10คลิป โอกาสโตมันจะเร็วขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยขี้เกียจพูดเยอะแล้วคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากคลิปนี้แสะเกินไปอีกวะ คลิปหน้า มัน TikTok มันไม่มีรู้เรื่องอะไรเอ้ยเดี๋ยวพูดเรื่องอะไรวะ เรื่องอะไรเดี๋ยวใครอยากฟังเรื่องอะไรก็มาคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวมาอ่านคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ